วันหนึ่งในปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวกองคาราวานลูกหาบเดินเท้าขนสินค้าคือน้ำมันก๊าซบรรจุปี๊บกับไม้ขีดไฟจำนวนยี่สิบคนซึ่งควบคุมโดยส่างอุ่นเปิงจายโพตาอินตะและตาคำยองได้เดินทางออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนอย่างรีบเร่ง จุดหมายปลายทางของการส่งสินค้าเที่ยวนี้คือที่กาดหลวงเมืองดอยก่อซึ่งกำลังขาดแคลนน้ำมันก๊าซและไม้ขีดไฟ เส้นทางไปเมืองดอยก่อเป็นดอยสูงสลับซับซ้อนต้องพักแรมกลางดงลึกมีภัยอันตรายรอบด้านคือภัยจากโจรที่มักจะซุ่มดักปล้น ภัยจากสัตว์ร้ายและสิ่งลี้ลับในพงไพรซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ส่างอุ่นเปิงกับจายโพสะพายปืนและดาบยาวเดินนำหน้ากองคาราวานตาอินตะกับตาคำยองคุมอยู่ท้ายขบวน เช้าวันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางหลังจากหยุดพักแรมคืนและกินอาหารเช้ากันแล้วจึงออกเดินทางกันต่อไปเมื่อดวงตะวันโผล่พ้นสันดอย กองคาราวานเดินฝ่าม่านหมอกที่ปกคลุมสองฟากทางรอบด้านล้วนเป็นพงไพรภูดอยที่มีบรรยากาศลึกลับ ประมาณสี่โมงเช้าขณะเดินเรียงกันไปตามช่องเขาแคบๆพลันเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้น มีเสียงเหี้ยมเหี้ยมดุดันตะโกนลั่นมาจากป่ารกข้างทางว่า หยุดนะ พวกข้าล้อมไว้หมดแล้วหากไม่อยากตายจงอย่าต่อสู้ สิ้นเสียงประกาศปืนหลายกระบอกก็ดังเปรี้ยงเปรี้ยงระงมมาโดยรอบ กระสุนหลายนัดพุ่งผ่านหัวไปเจาะกิ่งไม้ใบไม้ปลิวกระเด็นอย่างน่าหวาดเสียว ส่างอุ่นเปิงและลูกหาบทุกคนผวาแต่ก็ยังมีสติรีบทิ้งตัวลงหมอบกับพื้นหลบเข้าที่กำบังเพราะได้ซักซ้อมเตรียมตัวกันมาแล้วก่อนออกเดินทางพอปืนที่ยิงขู่ชุดแรกหยุดลงเสียงตะโกนข่มขู่ก็ดังซ้ำตามมาอีกว่า คนที่มีปืนสี่คนหัวท้ายขบวนทิ้งปืนและชูมือขึ้นเดินออกมาก่อน เร็ว ข้าจะนับหนึ่งถึงสามหากไม่ทำตามตาย ส่างอุ่นเปิงซึ่งหมอบจ้องมองอยู่จับกระแสเสียงและความเคลื่อนไหวของพวกโจรได้ มันรายล้อมอยู่หลังโขดหินและโคนไม้ในป่ารกสองข้างทาง เขาตะโกนบอกคนของตนขึ้นบ้างว่า ทุกคนหมอบนิ่งไว้ข้าจะจัดการกับพวกโจรป่าพวกนี้เอง แล้วนายฮ้อยหนุ่มก็ร่ายมนต์กำบังปืนด้วยพลังแห่งฌานอาคมที่ร่ำเรียนมาจากตำราอาคมของท่านหลวงพ่อครูบาทูนะผู้ทรงคุณแผ่กระแสแห่งมนตราให้ครอบคลุมไปทั่วบริเวณที่ซุ่มซ่อนของตนและบริวารอย่างไม่หวั่นเกรง พวกสูคิดจะสู้เหรอถ้าเช่นนั้นจงเตรียมตัวตายเฮ้ยพวกเฮา ยิงถล่มมันเอาเจ้าคนที่เป็นหัวหน้านั่นก่อนไม่ต้องไว้ชีวิต ขาดคำเจ้าหัวหน้าโจรกับสมุนห้าหกคนก็เบนปากกระบอกปืนมายังส่างอุ่นเปิงและจ่ายโพเป็นจุดเดียวแล้วระดมยิงจนหูดับกลิ่นดินปืนคละคลุ้งไปทั่วบริเวณจ่ายโพใจเต้นสั่นระทึกหมอบนิ่งตัวติดดินเสียงกระสุนพุ่งผ่านไปนัดแล้วนัดเล่าแต่ก็ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักทั้งเขาและส่างอุ่นเปิงซึ่งหมอบอยู่ใกล้ๆกันไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย จ่ายโพใจชื้นเงยหน้าขึ้นเห็นส่างอุ่นเปิงกำลังยกปืนเล็งไปทางเจ้าหัวหน้าโจรซึ่งยืนบัญชาการอยู่หลังโขดหิน พอมันโผล่ออกมาปืนไรเฟิลในมือของเขาก็ลั่นเปรี้ยงขึ้นบ้างเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จ่ายโพได้เห็นกับตาว่าเจ้าหัวหน้าโจรนั่นหงายหลังตึงล้มหายไปหลังโขดหินทันที แล้วตาอินตะกับตาคำยองซึ่งคืบคลานเข้ามาสมทบก็ตะโกนขึ้นว่า นายฮ้อยสู้มัน สู้กับมัน จ่ายโพเกิดกำลังใจขึ้นมาวูบยกปืนในมือของตนเล็งไปยังพุ่มไม้ที่เจ้าโจรอีกคนกำลังบรรจุกระสุนปืนอยู่เขาลั่นไกออกไปปืนของจ่ายโพแม้จะเป็นปืนแก๊ปแต่กระสุนเป็นลูกปรายเม็ดเล็กๆนั้นแผ่ออกเป็นวงกว้างเจ้าโจรเคราะห์ร้ายร้องโอ้ยด้วยความเจ็บปวดแล้วปืนในมือของตาอินตะกับตาคำยองก็ระเบิดตามขึ้นบ้างเสียงดังโป้งป้างโป้งป้างประสานกับไรเฟิลของส่างอุ่นเปิงที่ยิงสาดออกไปอีกสี่นัด ตอนนี้เสียงปืนของพวกโจรที่ดังระงมอยู่ตอนแรกเริ่มทิ้งช่วงไปแล้วมันถูกปืนล้มคว่ำไปสองคน นายหอยหนุ่มจึงตะโกนบอกให้โอกาสพวกมันขึ้นว่า เจ้าพวกโจรหากไม่อยากตายก็จงหยุดยิงข้าจะไว้ชีวิต แต่แต่ไม่เป็นอย่างที่คาดพวกมันที่เหลือยังคงระดมยิงมาต่อเนื่องครั้นเมื่อเห็นว่าพวกมันไม่หยุดมุ่งร้ายนายฮ้อยหนุ่มจึงเล็งไปยังพวกมันอีกคนหนึ่งที่หมอบอยู่ในพุ่มไม้พอมันโผล่ตัวขึ้นมายิงเขาก็ลั่นไกทำให้เจ้าโจรป่าคนนั้นกระเด็นกลิ้งสิ้นฤทธิ์ไปอีกคน คราวนี้ได้ผลชะงัดพวกที่เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ คนถอดใจทันทีหยุดยิงแล้ววิ่งหนีหายเงียบเข้าไปในป่าอย่างขวัญหาย เมื่อพวกโจรแตกพ่ายไปหมดแล้วนายฮ้อยหนุ่มและคณะไปสำรวจพื้นที่การต่อสู้ได้เห็นเจ้าหัวหน้าโจรถูกปืนเจาะเข้าที่หัวไหล่นอนหายใจขมแมวขมแมวอยู่และสมุนอีกสองคนก็โดนเข้าที่ลำตัวเช่นกันแต่ไม่ใช่จุดตายเป็นเพียงแค่บาดเจ็บสาหัส เขาให้คนของเขาลากพวกมันมารวมกันแล้วบอกว่า เจ้าโจรป่านี่คือผลแห่งการทำชั่วพวกสูปล้นคนเดินทางมามากวันนี้ถึงตาของพวกสูบ้างแล้วจงได้รู้สำนึก ต่อจากนี้ไปจะอยู่หรือจะตายก็แล้วแต่วาสนาของพวกสูเถอะข้าช่วยไม่ได้ พูดบอกพวกมันแล้วเก็บปืนทั้งสามกระบอกของมันฟาดกับต้นไม้จนหักพังไปทั้งสิ้นมีดสั้นของพวกมันก็ขว้างหายเข้าไปในพงหญ้ารก จากนั้นก็ออกเดินทางต่อไปทันทีปล่อยให้พวกมันนอนร้องครวญครางอยู่กลางดงตามยถากรรม จะกล่าวฝ่ายพวกโจรที่รอดหนีไปได้สี่คนต่างวิ่งเตลิดกลับไปยังชุมโจรซึ่งเป็นถ้ำใหญ่ของพวกตนละล่ำละลักร้องบอกหัวหน้าใหญ่ของตนซึ่งเฝ้าถ้ำอยู่ว่า นายนายใหญ่ หมู่เฮาถูกพวกกองคาราวานโต้ตอบถูกพวกมันยิงล้มไปสามคนจะเป็นหรือตายก็อ่ำโห โธ่ บรรลัยแล้วไปกันตั้งเจ็ดปืนก็ตั้งเจ็ดกระบอกทำไมสู้พวกมันไม่ได้ หัวหน้าใหญ่พวกโจรย้อนถาม โจรคนนี้อายุมากแล้วออกปล้นไม่ไหวแต่มีอาคมขลังคอยทำหน้าที่วางแผนพวกโจรหนุ่มๆบางคนชอบเรียกแกว่าตาปู่หรือตาปู่โจร ยิงไม่ถูกเลยตาปูทั้งๆที่ชัยภูมิของหมู่เฮาก็ได้เปรียบสงสัยว่าพวกกองคาราวานนั่นมันคงจะมีอาคมกำบังปืน โจรที่รอดกลับมาพูดบอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ตาปู่โจรตบอกผางยังโกรธเกรี้ยวตะโกนขึ้นว่า ไป กลับไปช่วยกันไปเอาหมู่เฮากลับมาให้ได้ ตะปูโจรกับสมุนโจรที่เหลืออยู่รีบเดินทางไปยังสถานที่อันเป็นจุดเกิดเหตุครั้นไปถึงก็ไม่พบกองลูกหาบขนสินค้าของส่างอุ่นเปิงแล้ว มีเพียงร่างโชกเลือดของพวกตนสามคนที่นอนร้องครางอยู่จึงช่วยกันหามประคองกลับไปรักษาพยาบาลที่ถ้ำของตน ตะปูโจรแค้นจัดคำรามว่า พวกมันเป็นใครมาจากไหนกลุ่มโจรของข้าเที่ยวปล้นมาหลายปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลย ดีละหากพวกมันมีอาคมข้าก็จะสั่งสอนด้วยอาคมของข้าจะทำให้พวกมันเป็นผีเฝ้าป่าอยู่กลางดงเมืองดอยก่อแห่งนี้แหละ แล้วตะปูโจรก็คว้าย่ามบรรจุของขลังของตนขึ้นสะพายบ่าหันไปบอกสมุนหนุ่มคนหนึ่งว่า ไปเจ้าจายนุนไปกับข้าพวกมันคงไปไม่ได้ไกลหรอกถึงยังไงคืนนี้มันต้องหยุดพักแรมอยู่กลางดง พูดบอกแล้วตะปูโจรจอมอาคมก็เดินนำสมุนของตนติดตามกองคาราวานลูกหาบขนสินค้าของส่างอุ่นเปิงไปอย่างรวดเร็ว จะกล่าวฝ่ายส่างอุ่นเปิงเดินทางขึ้นดอยลงดอยไปตามเส้นทางอีกครึ่งวันพอเห็นว่าตะวันลอยดวงลงต่ำจึงหยุดพักแรมอีกเป็นคืนที่สองโดยไม่รู้ว่าตะปูโจรจอมอาคมกำลังติดตามมาด้วยความพยาบาท เขาทำเพิงพักและหุงข้าวมื้อเย็นกินกันแล้วก่อไฟกองหนึ่งเป็นแสงสว่างให้พวกลูกหาบพักนอนเอาแรงส่วนพวกตนสี่คนต่างผลัดเปลี่ยนกันเฝ้ายามคอยคุ้มกันภัย นายฮ้อยหนุ่มตอกหลักมนอาคมป้องกันไว้สี่ทิศรอบที่พักพวกลูกหาบซึ่งแบกของหนักเหนื่อยมาตลอดวันพอล้มตัวนอนก็ต่างพลอยหลับกันไปหมดสิ้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลีย ประมาณสามทุ่มเหตุการณ์ร้ายลึกลับก็เกิดขึ้นมีเสียงคล้ายวัตถุบางอย่างพุ่งผ่านแนวป่ามืดมาอย่างรวดเร็วแล้ววนเวียนเกิดเป็นเสียงดังหวีดหวิวอยู่รอบๆเขตหลักมนอาคมเห็นเป็นเงาวูบวาบ ใจโพพอได้เห็นก็กระซิบบอกเตือนขึ้นว่า นายฮ้อยนั่นอะไร ส่างอุ่นเปิงหันขวับไปมองพอได้เห็นก็กระซิบตอบว่า เงียบไว้ใจโพข้าจะหยุดมันเดี๋ยวก็รู้ว่ามันเป็นอะไร บอกแล้วนายฮ้อยหนุ่มก็เอามือควานกำดินป่นๆขึ้นมากำหนึ่งสำรวมจิตให้เป็นฌานแล้วขว้างซัดออกไปสกัดอย่างแรงเสียงดังซ่าเจ้าวัตถุลึกลับที่ลอยพุ่งวูบอยู่ก็ร่วงตกลงมากลิ้งอยู่กลางดินท่ามกลางแสงไฟ นายฮ้อยหนุ่มก้าวเดินไปเอาปลายดาบเขี่ยเข้ามาในเขตหลักมนมันเป็นตะปูแหลมสีดำยาวประมาณสี่ห้านิ้วดอกหนึ่ง จ่ายโพเห็นแล้วก็สยองคิดว่าหากมันพุ่งเข้าตัวใครคงจะแทงทะลุล้มลงตายทันที มันมันมาจากไหนนายฮ้อย ใจโพถามทำตาโต มีคนส่งมาทำร้ายพวกเราแกจงระวังตัวเถอะ ส่างอุ่นเปิงเตือนแล้วยืนจังก้าเตรียมตัวคอยรับสถานการณ์ เงียบเงียบไปครู่หนึ่งสิ่งลึกลับอย่างใหม่ก็พุ่งผ่านดงมืดมาอีกครั้งคราวนี้คล้ายกับเป็นกระแสลมที่รุนแรงจากนั้นก็ปรากฏตัวให้เห็นเสียงดังพรึบมันยืนจังก้าอยู่ห่างออกไปประมาณห้าวา ผี ผีวัวธนู ใจโพอุทานอยู่ในใจพลางมองดูเจ้าวัวผีสีดำทะมึนเขาแหลมโง้งลูกตาทั้งคู่แดงโพลงโพลงทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ แต่นายฮ้อยหนุ่มไม่ให้โอกาสมันเขาอธิษฐานจิตบริกรรมอาคมปล่อยควายธนูที่ทรงอานุภาพของตนออกไปต่อต้านทันที ควายธนูเอ๋ยจงกำจัดมัน จงกำจัดมัน สิ้นเสียงสั่งควายธนูก็พุ่งวูบออกไปประจันหน้า แวบเดียวเท่านั้นก็พุ่งเข้ากระแทกชนใช้เขาขวิดกันอย่างรุนแรงจนแผ่นดินสะเทือนเหล่าลูกหาบที่หลับไหลพากันสะดุ้งตื่นกลั้นใจมองด้วยความระทึกใจ ครู่เดียวเท่านั้นควายธนูอาคมซึ่งทรงพลังมากกว่าก็กระแทกและก้มหัวขวิดจนเจ้าวัวธนูลึกลับนั่นเซถลาเขาโง้งแหลมของควายธนูเสียบเข้าที่ลำคอของเจ้าวัวผีจนเลือดพุ่งกระจายออกมาเจ้าวัวผีร้องโอกโอกทรุดฮวบลงแต่ควายธนูไม่ปราณีพุ่งเข้าขวิดซ้ำจนมันกระเด็นกลิ้งหงายท้องแล้วหายวับไปจบสิ้นอาถรรพ์ของมัน นายฮ้อยหนุ่มเรียกควายธนูอาคมของตนกลับคืนแล้วร้องสั่งคนของตนว่า อย่าเพิ่งลุกออกมานะอยู่ในเพิงพักนั่นแหละอันตรายยังไม่หมดให้ข้าจัดการกับเจ้าของของมันก่อน เสียงห้ามของเขาทำให้ลูกหาบทุกคนหมอบนิ่งอยู่กับที่ จ่ายโพซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดได้เห็นนายฮ้อยหนุ่มก้าวออกไปยังตะปูซึ่งถูกส่งมาในตอนแรกเขาจับมันขึ้นมาเสกเป่าด้วยพลังฌานอาคมอันแรงกล้าของตนจากนั้นตะโกนก้องไปท่ามกลางความมืดว่า ใครใครที่ส่งของคุณไสยมาทำร้ายข้าจงฟัง บัดนี้ข้าจะส่งของกลับคืนจงคอยรับเอาเถอะ ร้องบอกแล้วก็เพ่งกระแสจิตบังคับตะปูอาคมพุ่งวูบออกไปราวกับมีปีกบินครู่เดียวเท่านั้นทุกๆคนในกองลูกหาบก็ได้ยินเสียงร้องโอ้ยขึ้นสุดเสียงอย่างเจ็บปวดดังแว่วมาในความมืดจากแสงกองไฟที่สาดส่องทุกคนได้เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งเอามือกุมท้องวิ่งสวนเซมาล้มลงดิ้นพลิกตัวไปมาอยู่กลางดินพลางครวญครางวิงวอนว่า ยอมแล้ว ยอมแล้ว โปรดไว้ชีวิตด้วยโอ้ยปวดเหลือเกิน นายฮ้อยหนุ่มก้าวเข้าไปหาเห็นชายคนนั้นสำลักเลือดออกมาจากปากจึงรีบใช้ปลายดาบลงอาคมของตนจี้เข้าไปที่กลางท้องเป็นการถอนอาถรรพ์ ทำให้ตะปูลงอาคมดอกนั้นโผล่หลุดออกจากหน้าท้องได้อย่างน่าพิศวงเลือดที่ทะลักไหลออกมาจากปากก็หยุดไปทันที แกมาจากไหนพ่อเฒ่าส่งของมาทำร้ายพวกข้าทำไม จงบอกมา ชายสูงอายุก้มหน้าสารภาพว่า เฮาเฮาเป็นหัวหน้าโจรที่ปล้นพวกท่านเมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมานี้เฮาตามมาเพื่อหวังจะแก้แค้นแทนลูกน้องสามคนที่ถูกพวกท่านยิงบาดเจ็บเฮาเฮาส่งคุณไสยมาใส่ท่านแต่สู้ท่านไม่ได้ท่านมีอาคมเหนือกว่าเฮามากเฮายอมแล้วปล่อยเฮาไปเถอะ พ่อเฒ่าโจรข้าจะปล่อยแกไปก็ได้แต่แกจงสาบานก่อนว่าจะเลิกเป็นโจรปล้นฆ่าผู้คน ส่างอุ่นเปิงบอกด้วยเสียงที่ดุดัน เฮาสัญญาเฮาสาบานจะไม่ทำอีกแล้วเฮาจะเลิกเป็นโจรหากผิดสาบานขอให้เฮาตายภายในสามวันเจ็ดวัน ดีงั้นแกจงไปและจงทำตามคำพูดด้วย นายฮ้อยหนุ่มสำทับปล่อยให้ตาโจรเฒ่าจอมอาคมนั่นเดินสวนเซลับหายเข้าไปในดงไม้มืดเป็นการปล่อยเสือที่หมดสิ้นเขี้ยวเล็บแล้วให้เข้าป่าไปตามยถากรรมของมัน รุ่งเช้าวันต่อมา นายฮ้อยหนุ่มก็นำพากองลูกหาบขนสินค้าของตนออกเดินทางต่อ ตอนบ่ายๆก็ลงจากดอยบรรลุถึงกาดหลวงเมืองดอยก่อได้โดยสวัสดิภาพ เขา รับเงินค่าสินค้าจ่ายค่าแรงให้ลูกหาบและคนของตนตามที่ตกลงกันไว้แล้วแยกย้ายกันไปท่องเที่ยวซื้อของในตัวเมืองดอยก่อเพราะนานๆจะมีโอกาสได้มาสักหนส่างอุ่นเปิงชวนใจโพตาอินตะและตาคำยองไปที่วัดใหญ่บนหน้าผากลางเมืองอันงดงามชื่อว่าวัดผาแตกครูบาเจ้าอาวาสชื่อครูบาโบสีท่านครูบาโบสีรูปนี้รู้จักกับท่านครูบาอูแลงท่านเคยไปพักอยู่ที่วัดก้ำก่อแม่ฮ่องสอนเป็นเวลาหลายวันส่างอุ่นเปิงก็เคยสนทนาและเคยถวายภัตตาหารให้ท่านเมื่อสองปีที่ผ่านพ้นมา ท่านครูบาโบสีจำส่างอุ่นเปิงได้และให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมาสนทนาด้วยซักถามถึงท่านครูบาอูแลงว่ายังอยู่สบายดีอยู่หรือไม่นายฮ้อยหนุ่มก็ตอบว่าท่านครูบาอูแลงสบายดีอยู่ลีกินหวาน เมื่อสนทนากันพอสมควรแล้วท่านเมตตานำพาไปพักที่ศาลาวัดจัดหาเสื่อหมอนมุ้งผ้าห่มให้ยังมีน้ำใจและพูดบอกเตือนขึ้นว่า โยมส่างอุ่นเปิงตอนกลางคืนหากมีคนมาร้องเรียกให้ไปเดินเที่ยวชมที่ลานหน้าผาหลังวัดโยมอย่าไปกับเขานะจะเป็นอันตราย อันตรายอะไรหรือท่านครูบาใครจะมาชวนให้ไปเที่ยวชมลานหน้าผาในเวลากลางคืนเช่นนั้นหรือ นายฮ้อยหนุ่มถามด้วยความสงสัย มีสิมีอยู่เสมอมันเป็นอาถรรพ์ลี้ลับที่ยังแก้ไขไม่ได้กลางคืนตอนดึกๆดวงจันทร์และดวงดาวจะส่องแสงอยู่เหนือลานหน้าผาเป็นภาพที่งดงามหากใครมาจากต่างถิ่นขึ้นไปเที่ยวชมตามลำพังคนเดียวจะมีผู้หญิงสวยมาชักชวนพูดคุย แล้วผลสุดท้ายพอรุ่งเช้าก็จะเห็นคนคนนั้นผูกคอตายกับกิ่งไม้บนลานหน้าผาเสมอคนที่ตายล้วนเป็นคนหนุ่มทั้งสิ้นมีคนตายไปแล้วสิบกว่าคน ท่านครูบาโบสีเจ้าอาวาสวัดผาแตกเล่าบอกเตือนแล้วขอตัวไปทำกิจของท่าน เรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับของลานหน้าผาหลังวัดนั้นทำให้ส่างอุ่นเปิงเกิดความสนใจใคร่รู้เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นประมาณสักสามทุ่มเมื่อเห็นว่าจายโพตาอินตะและตาคำยองหลับแล้วเขาจึงเดินย่องย่องลงจากศาลาขึ้นไปยังลานหน้าผาสูงซึ่งเรียกว่าลานผาแตกเขาได้เห็นทัศนียภาพอันงดงามมีแสงจันทร์และแสงดาวพราวพรายอยู่เบื้องบน บรรยากาศขณะนั้นเยือกเย็นสงบสงัดและมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ป่าโชยรวยรินมาให้ชื่นใจอยู่ตลอดเวลา แล้วทันใดนั้นสิ่งที่น่าพิศวงก็เกิดขึ้นเป็นความจริงตามที่ท่านครูบาโบสีเล่าไว้ ที่โขดหินลาดหน้าผามีหญิงสาวงดงามผมยาวสลวยในตาเป็นประกายราวกับแสงดาวคนหนึ่งนั่งอยู่เธอกำลังร้อยพวงมาลัยดอกไม้พวงยาว ทันทีที่สบตากันเธอลุกขึ้นยิ้มให้อย่างอ่อนหวานและทักทายก่อนด้วยเสียงที่ไพเราะว่า ไม่สูงค่ะพี่ชายจ๋าพี่มาจากไหนจ๊ะ เรามาจากเมืองแม่ฮ่องสอน ส่างอุ่นเปิงตอบเธออย่างสุภาพและย้อนถามเธอบ้างว่า แล้วเธอล่ะน้องสาวบ้านอยู่ที่ไหนทำไมมานั่งร้อยมาลัยอยู่บนหน้าผาตอนกลางคืนอย่างนี้ ก็ร้อยไว้ให้คนโชคดีสิจ๊ะหรือหากใครอยากได้น้องก็จะมอบให้พี่ชายจ๋าสนใจพวงมาลัยสวยๆพวงนี้หรือเปล่า หญิงสาวพูดพลางยิ้มยั่วยวนส่งพวงมาลัยยื่นให้ทำท่าจะเข้ามาคล้องคอ แต่ส่างอุ่นเปิงนั้นเป็นผู้ทรงฌานมีสติคือความระลึกได้และมีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวอยู่ไม่หลงไหล เขาเพ่งมองด้วยตาในก็รู้ชัดว่าแท้จริงหญิงสาวงดงามคนนี้คือภูตผีอสุรกายที่จำแลงมาล่าเหยื่อรูปร่างภายนอกของมันงดงามราวกับนางฟ้าแต่ภายในเป็นอสุรกายที่น่าเกลียดน่ากลัว เขาไม่ยอมให้มันคล้องพวงมาลัยเขารีบถอยห่างและร้องบอกมันว่า หยุดนะนางอสุรกายข้ารู้ทันเจ้าอย่าหวังว่าจะได้ดวงวิญญาณของข้า พูดบอกมันแล้วก็สำรวมจิตเพ่งพลังแห่งเตโชกสิณออกไปทางดวงตา หญิงสาวลี้ลับชะงักกึกหวีดร้องกรีดพวงมาลัยงามพวงใหญ่หลุดจากมือกลายเป็นบ่วงเชือกเส้นยาว เธอผวาวูบเลื่อนลอยหนีกลับไปยังต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งมีกิ่งก้านยื่นออกมาแล้วหายวับเข้าไป ส่างอุ่นเปิงก้มลงหยิบเชือกมรณะเส้นนั้นแล้วตรงเข้าไปประชิดเสกอาคมเป่าลงไปที่เชือกแล้วผูกมัดรอบโคนต้นไม้ต้นนั้นไว้อย่างรวดเร็ว นางอสุรกายในต้นไม้หวีดร้องกรีดกรีดราวกับถูกโซ่ไฟรัดแผดเผาไหม้ นางอสุรกายเจ้าทำบาปในเขตวัดหลอกลวงสะกดให้คนมาผูกคอตายเป็นจำนวนมากข้าจำเป็นจะต้องทำลายอาถรรพ์ของเจ้าเพื่อช่วยผู้คนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเจ้าอีกต่อไป พูดบอกมันแล้วนายฮ้อยหนุ่มก็ขมวดปมปลายเชือกให้เป็นเงื่อนตายที่รัดแน่น นางอสุรกายหวีดร้องเสียงเล็กแหลมขึ้นสุดเสียงสองสามหนก็เงียบหายไป นายฮ้อยหนุ่มเดินออกจากต้นไม้มรณะต้นนั้นไปนั่งขัดสมาธิอยู่บนลานหินหน้าผา แล้วเจริญภาวนาแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เขา นั่งอยู่ที่นั่นจนครึ่งคืนจึงเดินลงจากหน้าผากลับมาพักผ่อนหลับนอน ครั้นพอรุ่งเช้าตื่นเช้าไปหาซื้อข้าวและกับข้าวมาใส่บาตรถวายแก่ท่านครูบาโบสีจากนั้นก็ก้มกราบอำลานำพากองลูกหาบที่มาด้วยกันเดินทางรอนแรมกลับคืนสู่เมืองแม่ฮ่องสอนอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนโดยสวัสดิภาพ อีกประมาณปีหนึ่งต่อมาท่านครูบาโบสีได้เดินทางมาเยี่ยมท่านครูบาอูแลงที่วัดก้ำก่อและได้พบกับส่างอุ่นเปิงอีกหน นายฮ้อยหนุ่มได้ถามท่านว่าที่บนลานหน้าผาหลังวัดนั้นยังมีชายหนุ่มไปผูกคอตายกันอยู่อีกหรือไม่ ท่านครูบาโบสีได้ตอบว่า โยมส่างอุ่นเปิงแปลกเหลือเกินอาถรรพ์นั้นได้หายไปหมดแล้วละปีกว่าแล้วยังไม่มีใครขึ้นไปผูกคอตายที่นั่นอีกเลย ส่างอุ่นเปิงพอได้ฟังแล้วก็รู้สึกยินดีอยู่ภายในใจที่รู้ว่าอาถรรพ์ของนางอสุรกายได้หมดสิ้นไปด้วยพลังแห่งฌานอาคมของตน ท่านครูบาโบสีชักชวนให้ส่างอุ่นเปิงกลับไปเที่ยวที่วัดผาแตกกลางเมืองดอยก่อแห่งนั้นอีกซึ่งเขาก็บอกท่านว่า ข้าอ้อท่านครูบา หากเฮาไปดอยก่อเมื่อใดเฮาจะแวะไปหาท่านแน่นอน ท่านครูบาโบสีพักอยู่ที่วัดก้ำก่อเป็นเวลาสิบวันจึงอำลากลับนายฮ้อยหนุ่มถวายปัจจัยเป็นเงินจำนวนห้าสิบรูปีแก่ท่านเพื่อร่วมบุญในงานปอยประเพณีของวัดผาแตกเมืองดอยก่อ ท่านครูบาโบสีรับห่อปัจจัยแล้วก็อำนวยพรให้เป็นภาษาไทยใหญ่ว่า ย้อนให้โตใจกัดเย็นเซอซา ขอให้สุขกายสุขใจนะ ย้อนให้มีเงินคำหนำหนำ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะโยมส่างอุ่นเปิง นายฮ้อยหนุ่มรับพรจากท่านแล้วก็ประนมมือน้อมก้มกราบอิ่มอกอิ่มใจในแรงบุญของ ตน